สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทวนอีกนิดนึงนะคะ ว่าเรากำลังคุยกันไลฟ์เนี่ยในส่วนของโหราศาสตร์ภาคคำนวณ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ในทาง เอ่อ เรื่องของ วันทางจันทรคติ หรือว่าวันที่เขาบอกว่าติดในปฏิทินข้างฝานั่นแหละ หรือว่าวันพระ แบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าวันทางจันทรคติ เราก็รู้แล้วว่าพอพูดถึงจันทรคติเนี่ยก็คือเราใช้ดวงจันทร์เป็นจุดอ้างอิงในการทำระบบปฏิทินนี้ขึ้นมานะคะ ก็วันนี้ถ้าเป็นวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ตรงกับวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สาม วิธีดูดูมาจากไหน ดูมาในจากปฏิทิน หรือว่าใครที่ไปดูปฏิทินข้างฝา หรือแม้แต่ปฏิทินตั้งโต๊ะบางบาง ชนิด หรือว่าบางที่เขาผลิตออกมาก็จะระบุเป็นวันพระก็มีนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องวันเปลี่ยนปีนักกษัตริย์ อ่านว่านักษัตรนะคะ นักษัตร ทีนี้ ตามความเชื่อของเราท่านใดที่อยู่ช่องทางไหนก็เขียนทักทายเขียนคอมเมนต์ทักทายกันมานะคะ ที่เราจะรู้จักว่าวันปีนักษัตรก็อย่างเช่น ปีนี้เราบอกปีที่ผ่านมาเราบอกว่าเราเป็นงูใหญ่หรือปีมะโรงนะคะ ตามคติความเชื่อของชาวจีนเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นวัน เป็นปีแห่งมหามงคล แล้วก็เป็นถือว่าเป็นปีที่จะใครก็ตามทำกิจกรรมใดๆ ไม่ว่าจะแต่งงาน ไม่ว่าจะมีบุตรนะคะ ปีถือว่าปีมังกรทองปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีที่สำคัญ แล้วก็ปีที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้โชคได้ลาภ ดังนั้นทุกคนก็เลยถือโอกาสทำกิจกรรม แล้วก็วาระสำคัญสำคัญนะคะ ดังนั้นในตอนนี้ จะบอกว่า เป็นวันที่เราจะคุยกันเรื่องของวันเปลี่ยนปีนักษัตร เราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมา หลายๆท่านอาจจะเข้าใจว่าเวลาเปลี่ยนวันเปลี่ยนปีนักษัตร หรือว่าวันเริ่มต้นใช้ปีนักษัตรเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่วันที่หนึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่หนึ่งมกราในการเปลี่ยน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกัน แล้วก็ ให้รู้ว่าจุดใดเป็นจุดที่เปลี่ยนวันจันทรคตินะคะ อ๋อเปลี่ยนวันปีนักษัตร ทีนี้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ อาจารย์เอาข้อมูลมาจากหนังสือ สุริยญาติน่ารู้นะคะ ได้เขียนเอาไว้ใน บทที่ ห้าสิบเก้า เรื่องวันเปลี่ยนปีนักษัตรนะคะ ว่า ถ้าเราที่ผ่านมาเวลาที่เราผูกดวงหรือว่าดวงเกิดเนี่ยทุกคนก็จะต้องบอกว่าตัวเองเกิด ปีอะไร ปีชวด ปีฉลู ปีขานแบบนี้ค่ะ ทีนี้ปีนักษัตรเหล่านี้แหละก็อาศัยสัตว์เป็นสัญลักษณ์นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ขอเล่าให้ฟังก่อนว่าปีชื่อปีนักษัตรเนี่ย นิยมใช้ดาวนักษัตรมาเป็นชื่อปีนะคะ โดยที่ชื่อปีนักษัตรมีอยู่ สิบสอง ปีนักษัตรนะคะ ประกอบไปด้วย ปีเรียงลำดับไปตามนี้นะคะ ปีชวด ปีฉลู ปีขาน ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเสง ปีมะเมีย ปีมะแม่ ปีวอก ปีระกา ปีจอ ปีกุล ทีนี้จุดนี้มีประโยชน์ยังไง การที่แต่ละท่านที่เกิดมาในปีนักษัตร ต่างๆ เราสามารถเอาปีนักษัตรนี้แหละมาพยากรณ์ดวงชะตาได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆเลยอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่า ใครที่เกิดปีชวด เราก็นึกถึงหนูเลย ธรรมชาติของหนูเป็นยังไง หนูตัวเล็กนะคะ หนูตัวเล็กแต่ ลักษณะเด่นของหนูก็คือคล่องแคล่วปราดเปรียว แล้วก็รู้หลบรู้หลีกในสถานการณ์ต่างๆ เห็นไหมคะ ว่าเคยฟังนิทานที่หนูช่วยราชสีห์ได้ไหมคะ ที่ว่า หนูไปกัดเชือก แล้วทำให้ราชสีห์ที่โดนมัดเชือกออกก็สามารถได้รับความช่วยเหลือจากหนู นั่นหมายความว่าหนูเป็นสัตว์ที่มีความสามารถเฉพาะตัว เห็นไหมคะ เมื่อเรารู้ เมื่อเรารู้นิทานเราสามารถประยุกต์นะคะ ท่านใดที่มี คำทักทายส่งมานะคะ เราเห็นอาจารย์เห็นหน้าแพลตฟอร์มต่างๆ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาในเช้าวันนี้นะคะ ก็ จะเห็นได้ว่า หนูมีลักษณะเด่น เพราะฟันหนูเนี่ย แหลมคมสามารถ แทะ ให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เป็นของแข็ง แตกหักได้เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็มองจุดนี้เลยว่าเราสามารถเอาความเด่นของหนูแบบนี้มาทาย เราก็จะบอกว่าใครก็ตามที่เกิดปีชวดในด้านดี คุณเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วปราดเปรียว มีปัญญาฉลาดเฉลียวหลักแหลม หลบหลีกเล้นซ่อนตัว เพราะว่าเวลาหนูเนี่ยเคลื่อนที่เร็วมาก แล้วเวลาเราเจอหนู เรายังไม่ทันได้จับหรอกค่ะ เขาวิ่งหนีไปแล้ว เห็นไหมคะ นี่คือลักษณะเด่นของหนู แล้วก็แอบซุกอยู่ที่ต่างๆ ดังนั้นเวลาหนูเจอคนหนูจะไม่ออกมาเสียงดัง ไม่ออกมาเพ่นพ่าน เราจะจับหนูได้ดีก็ตอนกลางคืน เห็นไหมคะ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของสัตว์ที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไป เพราะว่าหนูก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ใกล้ กับการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละบ้านย่อมบ้านแต่ละบ้านเนี่ยมีโอกาสได้เจอหนู ถูกไหมคะ อันนี้อันแรก อันที่สองค่ะ อันที่สองนะคะ ก็จะบอกว่า หนูเนี่ยถ้ามองในธรรมชาติในแง่เมื่อกี้อาจารย์มองมุมบวก มุมมุมลบก็คือหนูเนี่ยจะมีกลิ่นสาบหนูใช่ไหมคะมีความสกปรกแล้วก็เวลาเราได้กลิ่นได้ฉี่หนูได้ อุจจาระของหนูอย่างเงี้ยขี้หนูอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกสกปรกแล้วว่าหนูหนูกินก็จะแบบแทะเล็ม เขี่ยคือกระจุยกระจายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นธรรมชาติของหนูก็คือในแง่ลบเราก็จะเห็นว่าธรรมชาติของคนที่เกิดปีชวดจะต้องระมัดระวังเพราะว่าชีวิตของคุณจะดูวุ่นวายไม่เป็นระเบียบทำอะไรก็อย่างห้องรกอย่างเงี้ยเป็นต้นคือธรรมชาติแบบ ดูไม่เรียบร้อยดูสกปรกดูอะไรอย่างเงี้ยก็ประยุกต์ไปแต่ที่สำคัญเราพยายามใช้คำดีๆนะคะเพราะว่าทุกนักษัตรมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ทีนี้พอมา ปี ปีมะเมียที่แปลว่าม้าบ้างวิธีทายก็คือทายง่ายๆม้าเนี่ยคล่องแคล่วปราดเปรียวสง่างาม นะคะแล้วก็มีท่วงท่ามีท่าทีมีลีลามีความสามารถหลายอย่างคือเวลาม้าอยู่นิ่งๆก็จะดูงามดูสง่ารูปลักษณ์ ของม้าก็จะดูแบบสง่าองอาจผ่า แล้วก็ผ่า แล้วก็ดู ดูดี แต่ในขณะที่ม้าพยศขึ้นมาก็คือออกอาการโกรธเกรี้ยวกราดไม่พอใจจากอาการที่เราเห็นม้านิ่งๆพอเป็นม้าพยศเห็นไหมคะก็เราก็จะต้องแบบ ถูกควบคุมไม่ได้เลยนอกจากว่าคนที่สามารถ คุมม้าได้เก่งๆก็จะจัดการกับม้าพยศได้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นธรรมชาติของสิบสองราศีนี่แหละถูกแฝงไว้ในยะของการพยากรณ์ดวงชะตาได้อย่างง่ายๆมากๆเลยนะคะเอาไว้ว่าอาจารย์มีโอกาสอาจารย์จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าเพียงแค่สิบสองนักษัตรเนี่ยจะทำให้ เรา รู้ธรรมชาติของคนที่เกิดปีนักษัตรต่างๆดังนั้นเวลาที่เราถามดวงชะตาเกิดถามเกิดว่าเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรนะคะ แล้วก็ให้รู้ว่า เกิดปีนักษัตรใด เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เอาตรงนี้แหละมาถ่าย ทีนี้จุดที่อาจารย์จะบอกก็คือว่าตามตำรานะคะตามตำรา จุดในทางปฏิทินจันทรคตินะคะเปลี่ยนปีนักษัตรตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าหรือเรียกว่าตรุษไทยเนี่ยอาจารย์บันทึกไว้ในเล่มนี้นะคะ อันนี้ให้กล้องนี้ดูก่อนนะคะเห็นไหมคะเนี่ยมาจากหนังสือสุริยญาติน่ารู้ อันนี้นะคะกล้องนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ดังนั้นทีนี้พอเราอ่านแบบนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า วันไหนตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า ตรงกับวันตรุษไทยเพราะฉะนั้น ถ้าใครมี นี่นะคะไดอารี่โหรของท่านอาจารย์ทองเจืออ่างแก้วหรือเล่มอื่นก็ได้นะคะเล่มอื่นเพราะพอดีอาจารย์ มีเล่มนี้ก็ใช้เล่มนี้นะคะเพราะฉะนั้น ท่านก็เขียนกำกับไว้ตรงนี้ค่ะ ว่าอันหนึ่งการนับปีนักษัตรนะคะ เริ่มนับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคือวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมเริ่มนับเป็นปีมะเสงนี่ค่ะให้กล้องนี้ดูก่อน แล้วก็นี่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นในหนังสือกำกับไว้เลยบอกไว้เลยตั้งแต่ด้านหน้าทีนี้เราก็มาดูต่อไปว่าขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าตรงกับวันที่ยี่สิบเก้ามีนาเราก็เปิด เปิดมาวันที่ยี่สิบเก้ามีนา อ่า ดูตรงนี้นะคะยี่สิบเก้ามีนาอันนี้ยี่สิบแปด อ่ะ กัดไว้ให้ดู เห็นไหมคะเอากล้องนี้ดูก่อน เขาจะบอกไว้ตรงนี้ วันที่ยี่สิบเก้าตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงกับวันเสาร์อ่ะกล้องนี้ดูตรงนี้เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น ใน ในปฏิทินหรือไดอารี่โหรจะบอกเอาไว้เลย เพราะว่าถือว่ามีความสำคัญมากเพราะปฏิทินหรือไดอารี่โหรเนี่ยเราใช้เกี่ยวข้องกับการผูกดวงชะตานะคะ แต่ว่าในเล่มอื่นๆล่ะเราลองมาดูที่ปฏิทินหลวงดูบ้างนะคะนี่คือปฏิทินหลวงหรือปฏิทินพระราชทานนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าใคร เท่าที่อาจารย์ทราบนะคะก็คือจะแจกในวันที่หนึ่งมกราคมของทุกๆปีนะคะนี่คือเป็นปฏิทินหลวงหรือปฏิทินพระราชทานมีความสำคัญมากกับ นักโหราศาสตร์หรือว่านักพยากรณ์เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ในการอ้างอิงทีนี้อาจารย์ก็คั่นไว้ให้ดูแล้วนะคะว่า พอเรามาดูในวัน ที่วันหนึ่งค่ำเดือนห้าดูนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดู อันนี้ ตรงกับวันเสาร์วิธีอ่านก็ดูนะคะ เอากล้องนี้ดูก่อน อันนี้ก็คือเดือน มีนาคมอยู่ตรงนี้ค่ะมีนาคม นะคะทีนี้เราก็ในเมื่อเรารู้วันเปลี่ยนปีนักษัตรแล้วเราก็มาดูตรงนี้เห็นไหมคะตรงนี้ด้านล่างอาจารย์ขีดไว้ให้แล้วเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะขออันนี้อาจารย์อธิบายวิธีว่าเราจะดูยังไงดูตรงนี้คือเดือนมีนาแล้วก็นี่อันนี้อาจารย์ขีดไว้ให้ละคั่นไว้ให้ทีนี้ ในปฏิทินหลวงบอกว่า วันที่ยี่สิบเก้ามีนาเนี่ยเป็นวันเสาร์ช่องแรกบอกอย่างนั้นนะคะและ ปีนักษัตรปีมะเสง นี่ปีมะเสงอยู่ตรงนี้นะคะปีมะเสง แล้วก็อยู่ตรงนี้ด้านล่างนะคะว่า เดือนห้าขึ้นหนึ่งค่ำแล้วก็มีหมายเหตุด้วยค่ะว่าเป็นเทศกาลตรุษแล้วก็บวงสรวงพระสยามเทวาธิราชเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นปฏิทินหลวงมีประโยชน์มากมายเรารู้เลยว่า ปฏิทินนี้เป็นปฏิทินที่สำคัญที่จะบอกกล่าว จาก ทาง พระราชวังหรือในวังคือหลวง จะบอกอะไรกับประชาชนว่ามีความสำคัญในกิจกรรมวันต่างๆ เพื่อให้คงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะรวมถึงงานพระราชพิธีต่างๆว่ามีวันไหนบ้างที่มีความสำคัญนะคะนอกจากมีวันสำคัญของพระบรมวงศานุวงศ์ที่เขียนไว้ตรงนี้แล้วก็ยังมีช่วงนี้ค่ะวันสงกรานต์เดี๋ยวถึงเทศกาลสงกรานต์อาจารย์ก็จะเอามาพูดให้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นปฏิทินหลวงจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งความสำคัญอย่างมากถ้าใครมีไว้ก็หัดลองเปิดลองลองลองหยิบลองใช้ดูนะคะแล้วก็ฝึกใช้ไปบ่อยๆก็จะเห็นคุณประโยชน์ของปฏิทินหลวงอย่างมากเลยนะคะต้องบอกว่าหายากจริงๆนะคะเพราะว่ากว่าที่จะได้มาเนี่ย ไม่ง่ายเลยนะคะ เมื่อก่อนอาจารย์ก็ไม่เคยรู้หรอกค่ะแต่พออาจารย์เรียนกับอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียมทุกๆวันที่หนึ่ง อาจารย์จะบอกเสมอว่าอาจารย์อาจารย์จะมีลูกสาวอาจารย์ไปเอาปฏิทินหลวงมาให้เพราะว่าเป็นความจำเป็นที่อาจารย์จะใช้ในการตรวจสอบข้อมูลอะไรบางอย่างเวลาที่อาจารย์เขียนโปรแกรม เพราะอย่างที่อาจารย์เคยเล่าไปเมื่ออดีตว่า เวลาที่เราทำปฏิทินเนี่ยแล้วปฏิทินใดๆจะต้อง อ้างอิงให้ถูกต้องตรงตามปฏิทินหลวง อาจารย์พูดสั้นๆให้เข้าใจกระชับกระชับเลยหมายความว่า ปฏิทินใดที่ปฏิทินที่พวกเราเราทำหรือในวงการโหราศาสตร์ทำต้องอ้างอิงกับปฏิทินหลวงถ้าพวกเราทำไม่ตรง ขอให้ยึดปฏิทินหลวงเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นปฏิทินหลวงจึงมีความสำคัญอย่างมากต่อนักโหราศาสตร์และก็นักพยากรณ์ทีนี้ อีกจุดหนึ่งที่ตัวอาจารย์เองก็เห็นความสำคัญของเรื่องวันเปลี่ยนปีนักษัตรนะคะอาจารย์ก็ให้มีการระบุลงไปในไดอารี่เห็นไหมคะนี่คือเรียกว่า Diary Good Day นะคะนี่ Diary Good Day ใน Diary Good Day เพราะฉะนั้นอาจารย์จะพลิกให้ดูนะคะ นี่นะคะ ระบุไว้ตรงนี้กล้องนี้ดูตรงนี้นะคะ นะคะ นี่ก็คือระบุวันวันเริ่มต้นปีนักษัตรปีมะเสงเขียนกำกับไว้ให้ชัดเจน